ไม่มาดูนัดจีนก็ระวังนัดต่อไปบัตรอาจจะซื้อยากนะครับ
ด่วนทีมชาติไทยคึกจัดก่อนเจอจีน ชนาธิปยิงฟอนตาเล่ความมั่นใจและกำลังใจมาเต็ม ส่วนเอกนิษฐ์ตัวจริงอูราวะแถมแอสซิสต์ขณะที่ธีราทรก็โหดพาบุรีรัมย์ชนะเมลเบิร์นบอกเลยช้างศึกเจอจีนน่าดูมาก ติดตามได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้มาจัดหนักจัดเต็มในหลากหลายประเด็นเรื่องราวของวงการฟุตบอลไทยที่ตอนนี้กำลังคึกคักอย่างมากนะครับคุณผู้ชมแต่ช่วงแรกนะครับ นี่แนะนำนี่เลยนะครับเกรเน่พัท Naked Granola Bar โอ้โห อร่อยดีมากอัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆนะครับ แล้วก็ครั้งนี้เขาเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบทุกอย่างมีแต่ประโยชน์ทั้งนั้นนะครับ ซื้อกันได้เลยนะครับที่เซเว่นของดีมีประโยชน์แบบนี้ซื้อเลยนะครับ ต้องซุย confirm แล้วก็เกรเน่เซเลโอวัลตินก็ยังคงไปอุดหนุนกันได้ อันนี้อร่อยมาก 20 บาทเท่านั้นนะครับอ่ะคลิปนี้ไม่รอช้านะครับ ไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า โอ้โห ตอนนี้ต้องบอกว่ากระแสของฟุตบอลไทยเนี่ยกำลังได้รับความน่าสนใจอย่างมากก่อนเจอกับทีมชาติจีนนะครับ เพราะผลงานของนักเตะตัวหลักของทัพช้างศึกทีมชาติไทยเนี่ยกำลังอยู่ในทิศทางที่ดีก่อนจะเจอทีมชาติจีนนะครับอ่ะคนแรกต้องพูดถึงเลยพี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับ มันเป็นควันหลงหลังจากที่ BG ไปแพ้ฟอนตาเล่มา2-4 ใช่ไหมใน AFC Champions League ซึ่งผมก็ไปเกาะติดมา แต่เหนือกว่าผลการแข่งขันเนี่ยไอ้2ประตูที่พี่เจชนาธิปทำได้เนี่ยถูกพูดถึงไปทั่วตรงนั้นเลยนะครับคุณผู้ชม และการที่พี่เจชนาธิปกลับมาถิ่นเก่าที่โทโดโรกิสเตเดียม กลับมาปลดปล่อยความรู้สึกหลาย ๆ อย่าง และมิตรภาพก็จบลงด้วยความสวยงาม ทั้งภาพที่แฟนบอลญี่ปุ่น ยืนรอพี่เจชนาธิป ขอลายเซ็น เห็นได้ชัดว่าญี่ปุ่นเขาโคตรจะรักและคิดถึงพี่เจชนาธิปมาก บรรยากาศในสนามทุกคนปรบมือเวลาเรียกชนาธิปกอดกับโทรุโอนิกิแลกเสื้อกับเพื่อนร่วมทีมโหมันเป็นภาพที่ดีมากนะ เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นโมเมนตัมที่ดีสำหรับพี่เจชนาธิปสุด ๆ เลยครับคุณผู้ชม แล้วก็ มันเป็นแมตช์ที่ผมคิดว่า มันมี story ที่น่าประทับใจหลากหลายเรื่องนะคุณผู้ชม โอ้โห ทุกคนรักพี่เจชนาธิป พี่เจชนาธิปก็ยังคงเคารพสโมสรเหมือนเดิม แล้วก็แฟนบอลญี่ปุ่นก็รักในตัวพี่เจ ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างตรงเนี้ยมันเป็นกำลังใจที่ดีของพี่เจชนาธิปมากๆ ในการที่จะพาทีมชาติไทยเจอกับทีมชาติจีนนะครับ พี่เจพูดเลยเขาอ่ะจะไม่มีลืมเกมวันนั้นเลยที่ BG เจอฟอนตาเล่อ่ะเขาขอบคุณมากๆสำหรับการต้อนรับที่อบอุ่น ฟุตบอลให้มิตรภาพที่ดีเสมอครับคุณผู้ชม โอ้โห ตอนนี้พี่เจชนาธิปกลับมามั่นใจมากๆแล้ว ถ้าใครสังเกตนะครับ แอสซิสต์ยิงประตูกระจุยกระจาย และยิ่งสภาพร่างกายก็เริ่มกลับมาดีอีกครั้งเนี่ยเพราะฉะนั้นพี่เจชนาธิปก็จะเป็นตัวทีเด็ดของทีมชาติไทยในการเจอกับทีมชาติจีนและก็มีบทสัมภาษณ์ที่น่าสนใจบทสัมภาษณ์ที่ทำให้แฟนบอลชาวไทยบอกเลยว่าฟังแล้วเฮ้ย อยากมาเชียร์ทีมชาติไทยนะเจอจีนแล้วไปฟังกันนะพี่เจพูดถึงยังไงบ้างไปฟังกันเลย
พี่ขออีกสองคำถามคำถามแรกคือเกมกับทีมชาติจีน ตอนนี้ด้วยความมั่นอกมั่นใจของเจด้วย
แน่นอนว่าคือผมอะรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่าคือยังไงคือเราต้องชนะจีนแล้วก็สิงคโปร์ให้ได้อะไรเงี้ยแล้วก็ ผมต้องชนะให้ได้เพื่อว่าแฟนบอลไทยเขาจะได้ รู้สึกดีอะนะจริงๆเราก็เล่นเพื่อชาติแล้วก็เล่นเพื่อเกียรติยศของตัวเอง ก็ถ้าใครไม่มาดูนัดจีนก็ระวังนัดต่อไปบัตรอาจจะซื้อยากนะครับ
เพราะฉะนั้นรออะไรล่ะครับไปซื้อบัตรกันได้ครับทีมชาติไทยเจอกับทีมชาติจีนคัดบอลโลกสนุกแน่พี่เจชนาธิปพร้อมสุดๆหลังจากได้รับพลังมาจากที่ฟอนตาเล่ แต่จริงๆนะบรรยากาศวันนั้นมันเป็นบรรยากาศที่ผมแบบ ปลื้มมากอะถ้าใครยังไม่ดูว่าบรรยากาศวันนั้นเป็นยังไงไปดูในคลิปล่าสุดที่ผมลงนะครับ ญี่ปุ่นโคตรคลั่งคิดถึงชนาธิปคลิปนั้นนี่ผมตั้งใจทำมากนะมันสื่อออกมาได้ครบถ้วนมากเลย สุดๆจริงๆอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวของพี่เจชนาธิปที่มาพูดให้ฟังกันนะครับจากนั้นขยับไปพูดถึงอีกหนึ่งข่าวดีของฟุตบอลไทยและกันก็คือเรื่องราวของเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญานะครับนี่ก็เป็นนักเตะ วัยรุ่นที่โอ้โหก็เป็นคนที่ได้รับคำชื่นชมจากแฟนบอลชาวไทยช่วงหลังอย่างมากนะครับโดยเฉพาะเกมล่าสุดนะครับอุระวะเรดเดมอนนะครับ ไปเยือนโปฮังสติลเลอร์ใน AFC Champions League เกมนี้เจ้าบุ๊กออกสตาร์ทเป็นตัวจริงครับคุณผู้ชมแถมแอสซิสต์ให้กับโจเซ่คันเต้ยิงแต่โอ้โหอุระวะเรดเดมอนช่วงหลังฟอร์มไม่ค่อยดีครับช่วงท้ายหมดแรงนะฟุตบอลเจลีกกับฟุตบอลเคลีกเจอกันแม่งใส่กันยับจริงแล้วแม่งเล่นกันโคตรมันอ่ะวิ่งขึ้นวิ่งลงไม่มีพื้นที่ให้หายใจมันมากแต่โปฮังเล่นในบ้านพลิกแซงชนะ 2-1 อุระวะเหลือ10คนด้วยแต่เกมนี้ฟอร์มของเจ้าบุ๊กอ่ะถือว่าโอเคเลยนะครับกล้าเล่นนะมีจังหวะลากหลบผู้เล่นของโปฮังมีจังหวะกล้าแอสซิสต์แต่สิ่งที่เอกเรื่องปรับคือเรื่องของการเสียบอลแล้วกันเพราะมีจังหวะเสียบอลอยู่ 1-2 ครั้งด้วยกันแล้วก็มีจังหวะช้าช้าที่จ่ายเพื่อนช้าปุ๊บโปฮังเข้าถึงเลยผมว่าปรับตรงนั้นแต่สถานการณ์ของเจ้าบุ๊กดีมากคุณผู้ชมตอนที่เขาประกาศตัวจริงมาเห็นว่าเอกนิษฐ์ได้เป็นตัวจริงอ่ะโหผมแบบรู้สึกเฮ้ย บุ๊กก็สุดยอดนะเนี่ยแบบเบียดจนเป็นตัวจริงได้แล้วก็มีรายงานล่าสุดว่าเตรียมน่าจะได้อยู่กับทีมต่อ อูราวะน่าจะเซ็นสัญญาถาวรอ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันเอกนิษฐ์เปิดใจนะครับก็บอกว่าส่วนตัวเขายังไม่พอใจฟอร์มการเล่นเขาคิดว่าเขาเนี่ยสามารถทำได้ดีกว่านี้มากมันน่าเสียดายที่ไม่สามารถช่วยเหลือทีมได้มากกว่านี้อีกทั้งทีมไม่สามารถคว้าชัยชนะได้จึงเป็นไปด้วยความเสียดาย และเขาจำเป็นต้องปรับปรุงหลายอย่างเลย เขาบอกว่าเขาไม่แปลกใจหรอกที่เขาได้เป็นตัวจริงเพราะเขาพร้อมเป็นตัวจริงตลอดเพราะเขาทำการฝึกซ้อมแบบเต็มที่แต่เขาเองก็ต้องปรับปรุงเพราะความจริงเขาไม่สามารถมีส่วนร่วมกับทีมได้อย่างเต็มที่นะครับสุดท้ายเอกนิษฐ์บอกว่าคิดว่าวันนี้แฟนๆจำนวนมากมาเชียร์ทางทีวีและยังมีกองเชียร์เดินทางไกลและส่งเสียงเชียร์ตลอดถือเป็นพลังและน่าเสียดายที่ไม่สามารถชนะได้แต่คิดว่าทีมก็สู้ได้ดีในวันนี้แล้วทุกคนก็สนับสนุนอย่างเต็มที่ แต่หลังจากนี้ก็จะขอไปปรับปรุงและหวังว่าอุระวะจะกลับมาเก็บ3แต้มเพื่อความสุขของแฟนบอล เดี๋ยวรอดูนะครับเอกนิษฐ์ปัญญาก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะไทยที่กำลังไปในดีมากๆที่ฟุตบอลเจลีกนะครับการได้เป็นตัวจริงอุระวะแล้วเนี่ยโอ้ยคราวนี้ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ แต่บุ๊กก็ต้อง ยกระดับฟอร์มการเล่นให้มากกว่านี้ ก็จะได้ชนะใจแฟนบอลอุระวะชนะใจสกอร์ซ่าได้มากขึ้นแต่ผมคิดว่าเมื่อวานนั่งดูเอ้ยเขาปราดเปรียวขึ้นเยอะคล่องเนี่ยพอได้มาดูเต็มๆอ่ะปรากฏว่าเอกนิษฐ์พัฒนาขึ้นกว่าเดิมมากกล้าเล่นกล้าลุย อาจจะมีปรับหลายๆสิ่งนะแต่ผมว่าเอกนิษฐ์โหไปได้ไกลตอนนี้ในการเล่นกับอุระวะเรดไดมอนด์ก็ถือว่าเป็นข่าวดีเพราะฉะนั้นเอกนิษฐ์ปัญญานี่เขาก็พูดแล้วนะครับว่าเขาจะใช้ประสบการณ์ที่มีจากอุระวะมาช่วยทีมชาติไทยในคัดบอลโลก เอกนิษฐ์ก็พร้อมลงเล่นเหมือนกันอ้าว โอ้โหเรียกทุกคนเนี่ยพร้อมมากๆแล้วก่อนที่ไทยจะเจอกับทีมชาติจีนในคัดบอลโลกนะครับ ส่วนเอกนิษฐ์ปัญญาเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีโปรแกรมเจลีกนะโหสุดสัปดาห์นี้งานหนักอุระวะเรดไดมอนด์เปิดบ้านเจอกับวิเซลโกเบโอ้โหเป็นเกมที่น่าดูนะครับผมว่าเอกนิษฐ์มีชื่อแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวจริงหรือตัวสำรองนะ ลุ้นตัวจริงแล้วกัน ส่วนการถูกเปลี่ยนนาที66เนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดานะเพราะว่าอุระวะเขาจะเปลี่ยนตัวรุกประมาณเนี่ย71คน81คนเปลี่ยนประมาณเนี่ยตัวรุกทั้ง3คนของอุระวะที่ลงไปจะถูกสับเปลี่ยนหมดเพราะว่าใช้พละกำลังค่อนข้างเยอะครับคุณผู้ชมมันก็เลยต้องถ่ายพลังงานหน่อยอ่ะก็สู้ๆน้องบุ๊กให้กำลังใจน้องบุ๊กกันนะครับแล้วก็ปิดท้ายกันที่ AFC Champions League ตัวแทนจากไทยกันหน่อยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับบุกไปชนะเมลเบิร์นคว้า3แต้มสำคัญทำให้ยังคงมีโอกาสผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับเมื่อวานนี้ก็นั่งดูอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับบุรีรัมย์เนี่ยครึ่งแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ครึ่งหลังเนี่ยปาปาสแก้เกมมาปรากฏว่าเล่นดีแล้วก็สามารถกดเมลเบิร์นได้ก่อนที่ชนะไป 1-0 จากจุดโทษของโกลันคาสิตหนึ่งคนที่โชว์ผลงานได้ดีเลยนะครับก็คือพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันนะครับยังคงไว้ใจได้เสมอสถิติของพี่อุ้มในเกมกับเมลเบิร์นเนี่ยดีมากๆนะครับลงเล่น 90 นาทีเนี่ยโอกาสยิง 2 ครั้งจ่ายบอลแม่นยำ 86% สร้างโอกาสทำประตู 1 ครั้งสัมผัสบอล 72 ครั้งจ่ายบอลไปแดนสุดท้าย 9 ครั้งบอลยาวเนี่ยความแม่นเนี่ย 100% เลยเข้าสกัดก็ 100% นะครับเคลียร์บอล 1 ครั้งชนะการดวลคู่ต่อสู้ 5 ครั้งพี่อุ้มเล่นแบ็กซ้ายยังคงมี ความแข็งแกร่งอีกเพียบ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งกำลังหลักของทีมชาติไทยในการเจอกับจีนนะครับผมว่าก่อนเกมเจอกับจีนน่ะทีมชาติไทยเรากระแสค่อนข้างดีนะเพราะว่าต่างคนต่างทำผลงานได้ดีอ่ะทั้งตัวพี่เจเองเจ้าบุ๊กเอย สุพนัทก็ได้ลงเล่นให้กับลูเวนและเช็คก็หายเจ็บกลับมาและพี่อุ้มก็ยังคงโชว์ผลงานได้ดีคราวนี้อยู่ที่ว่ามาโน่โพกิ้งอ่ะจะปรุงแต่งทีมชาติไทยนัดเจอจีนยังไง โค้ชต้องยกระดับในเกมเนี่ย เดี๋ยวรอติดตามนะครับกระแสดีมากๆส่วนบุรีรัมย์เอาตัวรอดได้ก็ยังคงมีโอกาสเข้ารอบต่อไปนะครับเดี๋ยวต้องเจอโคฟุเจอเจอเจียงก็ต้องดูกันส่วนแบงคอกนี่น่าเสียดายนะเสมอคิดฉีนะครับแต่ก็โอกาสเข้ารอบยังคงสูงอยู่นะสำหรับทูแบงคอกนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ Channel ต้องซุยกันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพนุวัฒน์เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะเกาะติดทัพช้างศึกทีมชาติไทยกันยาวๆเลยคลิปนี้ประมาณนี้นะครับอย่าลืมนะเกเนพัทเนคเคสกาโนล่าบาร์ของดีมีประโยชน์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเพื่อให้เห็นทุกวัตถุดิบมีแต่ประโยชน์ทั้งนั้นซื้อกันได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขาของดีมีประโยชน์ซื้อเลยต้องซุย confirm นะครับคลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนสวัสดีครับ